ในชีวิตคนเราไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าบั้นปลายจะเป็นอย่างไร บางคนแก่ตัวไปอย่างสุขสบาย มีลูกหลานล้อมหน้า ได้ใช้เวลากับคนที่รัก สุขภาพแข็งแรง ใจสงบ ในขณะที่บางคนต้องเผชิญความโดดเดี่ยว ลำบาก หรือจมอยู่กับความเศร้าใจ อะไรที่ทำให้ชีวิตของผู้สูงวัยแต่ละคนแตกต่างกันขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง ไม่ใช่แค่โชคชะตา แต่เป็นบุญเก่าที่สั่งสมมาตลอดชีวิต คนที่เคยทำดี คิดดี ใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา มักได้รับสิ่งดีๆเป็นรางวัล และถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในนั้น กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องเกษียณสุขใจไว้เลย เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไป อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้บั้นปลายชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความอบอุ่น และนี่คือ ห้า สิ่งที่คนแก่ที่มีบุญมาก มักได้รับในบั้นปลายชีวิต หนึ่ง สุขภาพที่แข็งแรงและไม่เป็นภาระใคร คนแก่ที่มีบุญมาก มักมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ได้หมายความว่าต้องมีกำลังเหมือนวัยหนุ่มสาว แต่หมายถึงการที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานทุกอย่าง สามารถเดินเหินได้เอง รับประทานอาหารได้ อาบน้ำเอง และทำกิจวัตรประจำวันได้โดยไม่ต้องรอให้ใครมาคอยดูแล คนที่มีสุขภาพดีในวัยชรา มักจะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่รู้สึกเป็นภาระของใคร และยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลจากผู้อื่น ในทางตรงกันข้าม หากสุขภาพอ่อนแอจนต้องนอนติดเตียง หรือทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ ย่อมทำให้เกิดความทุกข์ทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง แม้ว่าลูกหลานจะรักและเต็มใจดูแล แต่ความจริงก็คือ ไม่มีใครอยากเห็นตัวเองกลายเป็นภาระของคนอื่น เพราะนอกจากจะทำให้รู้สึกไร้ค่าแล้ว ยังอาจสร้างภาระทางกาย และใจให้กับคนที่ต้องมาดูแลด้วย การมีสุขภาพที่ดี จึงเป็นเสมือนของขวัญที่ช่วยให้ชีวิตบั้นปลาย เต็มไปด้วยความสุขและศักดิ์ศรี สุขภาพที่แข็งแรงในวัยชรา ไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากบุญเก่า ที่เคยทำมาตลอดชีวิต คนที่ดูแลร่างกายมาตลอด ไม่ปล่อยให้สุขภาพเสื่อมโทรม ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยอบายมุข และรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีวินัย มักจะได้รับผลลัพธ์เป็นร่างกายที่แข็งแรงในบั้นปลายชีวิต ในขณะที่คนที่ละเลยสุขภาพ ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง กินอาหารไม่เลือก ไม่ออกกำลังกาย นอนดึก เครียดสะสม หรือเสพสิ่งที่เป็นพิษต่อร่างกาย เช่น บุหรี่และแอลกอฮอล์ สุดท้ายก็มักจะต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สุขภาพที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ร่างกาย แต่ยังรวมถึงจิตใจด้วย คนที่มีจิตใจดี คิดบวก มองโลกในแง่ดี ไม่จมอยู่กับความเครียดหรือความทุกข์ในอดีต มักมีสุขภาพที่แข็งแรงกว่าคนที่คิดลบหรือฟุ้งซ่านตลอดเวลา เพราะจิตที่เป็นสุขทำให้ร่างกายแข็งแรง ความเครียดเป็นสาเหตุของโรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือแม้แต่โรคมะเร็ง ในขณะที่จิตใจที่สงบสุขทำให้ร่างกายแข็งแรงและอายุยืน หากต้องการให้บั้นปลายชีวิตมีสุขภาพที่ดี ต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เลี่ยงของหวาน ของมัน ของทอด ดื่มน้ำให้เพียงพอ รักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องหักโหม เพียงแค่เดินวันละ สามสิบ นาที ฝึกโยคะ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวก็เพียงพอแล้ว ที่สำคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำร้ายสุขภาพ เช่น งดบุหรี่ แอลกอฮอล์ และสารเสพติด รวมถึงต้องจัดการกับความเครียดให้ได้ ฝึกจิตใจให้สงบ ไม่เก็บเรื่องไม่จำเป็นมาคิดให้รกหัว และฝึกปล่อยวาง คนที่มีสุขภาพดีในวัยชรา มักเป็นคนที่รู้จักดูแลตัวเอง ทั้งทางกายและใจตั้งแต่ยังหนุ่มสาว สุขภาพที่ดีในวัยชรา คือรางวัลของชีวิตที่เราเลือกสร้างได้เองตั้งแต่วันนี้ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เราทำได้ คือดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อให้วันหนึ่งที่เราแก่ตัวลง เราจะยังคงใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มีศักดิ์ศรี และไม่ต้องเป็นภาระของใคร สอง มีเงินใช้ไม่ต้องขอใคร ไม่มีอะไรทำให้คนแก่รู้สึกหมดคุณค่า มากไปกว่าการต้องแบมือขอเงินลูกหลานทุกครั้งที่อยากใช้จ่าย การมีเงินของตัวเองในบั้นปลายชีวิต จึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือ อิสระ ศักดิ์ศรี และความมั่นคง ที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าต้องรอให้ใครมาคอยช่วยเหลือ หลายคนคิดว่าเงินทองเป็นเรื่องของโชคชะตา แต่ในความเป็นจริง เงินที่มีในวัยชราไม่ได้มาจากดวง แต่มาจากวินัยและความคิดรอบคอบ ตั้งแต่ตอนหนุ่มสาว คนที่เคยใช้ชีวิตแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ใช้เงินไปวันๆไม่เคยวางแผนเรื่องอนาคต หรือหวังเพียงให้ลูกหลานมาดูแล อาจต้องพบกับความลำบากในบั้นปลายชีวิต ในขณะที่คนที่ขยัน ประหยัด รู้จักอดออม และมีความคิดรอบคอบ มักจะมีเงินใช้สบายๆในวัยเกษียณ การมีเงินใช้ในบั้นปลาย ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นเศรษฐีหรือมีสมบัติมากมาย แต่อย่างน้อยต้องมีเงินเก็บที่เพียงพอให้ใช้จ่าย โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร อาจเป็นเงินบำนาญ เงินสะสม หรือรายได้จากทรัพย์สินที่ลงทุนไว้ตั้งแต่ยังทำงานได้ บางคนอาจสร้างรายได้เสริมจากงานอดิเรก เช่น ทำขนมขาย ปลูกผักขาย สอนหนังสือ หรือแม้แต่ลงทุนเล็กๆน้อยๆ ที่ช่วยให้เงินงอกเงย การมีรายได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็ช่วยให้รู้สึกภูมิใจในตัวเอง และทำให้มีความสุขมากกว่าการต้องรอให้ลูกหลานส่งเงินมาให้ทุกเดือน ที่สำคัญ อย่าเอาทรัพย์สินทุกอย่างไปพึ่งพาลูกหลานมากเกินไป เพราะไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ลูกหลานอาจมีภาระของตัวเอง หรือสถานการณ์ทางการเงินของพวกเขาอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา การมีเงินของตัวเองทำให้เรามีทางเลือก สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองได้โดยไม่ต้องกังวลใจ คนที่มีบุญมากในบั้นปลายชีวิต มักเป็นคนที่รู้จักเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ เริ่มต้นเก็บออมตั้งแต่ยังมีแรงทำงาน ใช้เงินอย่างมีสติ ไม่ฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น และวางแผนอนาคตให้รอบคอบ การมีเงินใช้ในวัยชรา ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความสะดวกสบาย แต่คือความมั่นคงทางใจ ที่ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเดือดร้อนเพราะเราหรือไม่ ถ้าอยากมีบุญข้อนี้ ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ถึงวันเกษียณแล้วค่อยคิดเรื่องเงิน เพราะวันนั้นอาจสายเกินไป รู้จักอดออม วางแผนการเงิน และสร้างรายได้ให้ตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อให้บั้นปลายชีวิตเต็มไปด้วยความสุข อิสระ และศักดิ์ศรีแบบที่เราคู่ควร สาม มีลูกหลานที่กตัญญูและอยู่เคียงข้าง ไม่มีสิ่งใดมีค่าและอบอุ่นหัวใจไปมากกว่าการที่มีลูกหลานที่รักและเคารพ อยู่เคียงข้างในบั้นปลายชีวิตคอยดูแล ไม่ทอดทิ้ง ไม่เห็นพ่อแม่เป็นภาระ คนแก่ที่มีบุญ มักมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกหลานที่ให้ความรักและเอาใจใส่ ไม่ใช่แค่เพราะหน้าที่หรือความจำเป็น แต่เพราะความรักและความผูกพันที่ลึกซึ้ง แต่ความกตัญญูของลูกหลาน ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หลายคนอาจคิดว่าการเป็นพ่อแม่ คือสิ่งที่ต้องได้รับความเคารพจากลูกโดยอัตโนมัติ แต่ความเป็นจริงแล้ว ความรักและความกตัญญูของลูก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำว่า พ่อแม่เพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่พ่อแม่ทำ ตลอดช่วงชีวิตของลูก คนแก่ที่มีบุญ ไม่ใช่แค่คนที่มีลูกหลาน แต่เป็นคนที่สามารถเลี้ยงลูกให้เป็น คนดี ที่รู้จักคุณค่าและความหมายของคำว่าครอบครัว การจะมีลูกหลานที่กตัญญูต้องย้อนกลับไปดูว่า ตอนที่ยังหนุ่มสาว ตอนที่ยังแข็งแรง เราปฏิบัติกับลูกหลานอย่างไร คนที่เคยรักลูก เข้าใจลูก ไม่บังคับ ไม่คาดหวังในสิ่งที่เกินตัวลูก ไม่สร้างบาดแผลในใจ ไม่ใช้แต่อารมณ์ แต่ใช้ความเข้าใจ มักได้รับความรักตอบแทนในวันที่ตัวเองแก่เฒ่า ลูกหลานที่เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น มักซึมซับและส่งต่อความรักนั้นกลับมาโดยธรรมชาติ ในทางกลับกัน ถ้าพ่อแม่ใช้แต่อารมณ์ใจร้อน โมโหร้าย ทุบตี ด่าทอ หรือบังคับให้ลูกต้องเป็นแบบที่ตัวเองต้องการ โดยไม่ฟังเสียงลูกเลย ย่อมทำให้เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ พ่อแม่บางคนเคร่งครัดกับลูกจนเกินไป ไม่เคยแสดงความรัก ไม่เคยรับฟัง หรือทำให้ลูกหวาดกลัวมากกว่ารู้สึกรัก บางครั้งความกตัญญูที่ลูกมีให้ อาจเป็นเพียงแค่การทำไปตามหน้าที่ ไม่ได้มาจากใจจริง และหากวันหนึ่งเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทำ ลูกก็อาจเลือกเดินจากไป ทิ้งให้พ่อแม่ต้องอยู่อย่างเดียวดาย ดังนั้น หากยังมีโอกาสต้องรีบสร้างบุญข้อนี้ เริ่มจากการทำดีกับลูกหลาน ให้ความรัก ความเข้าใจ และให้อภัย ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ พ่อแม่เองก็เช่นกัน บางครั้งเราอาจทำสิ่งที่ผิดไปโดยไม่รู้ตัว อาจเคยพูดหรือทำอะไรที่ทำร้ายจิตใจลูกโดยไม่ตั้งใจ แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้จักปรับปรุงตัวเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอยู่เสมอ อย่ารอให้แก่ตัวแล้วค่อยเรียกร้องความรักจากลูก เพราะถ้าตอนที่ลูกต้องการเรา เรากลับละเลยไม่ให้เวลา ไม่ให้ความเข้าใจ สุดท้ายเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการเขา เราอาจไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย คนแก่ที่มีบุญมากที่สุดไม่ใช่คนที่มีลูกหลานมากมาย แต่คือคนที่มีลูกหลานที่รักและดูแลจากใจจริง ไม่ใช่รักเพราะความจำเป็น สี่ มีบ้านที่อยู่แล้วสบายใจ บั้นปลายชีวิตที่ดี ไม่ได้หมายถึงการมีบ้านหลังใหญ่ หรืออยู่ในคฤหาสน์หรูหรา แต่มันหมายถึงการมีที่อยู่ที่ทำให้ใจเป็นสุข บ้านไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ไม่ต้องหรูหรา แต่อย่างน้อยควรเป็นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย อบอุ่น และไม่ต้องทนทุกข์กับความรู้สึกอึดอัดหรือโดดเดี่ยว บ้านที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องขนาดหรือราคา แต่เป็นเรื่องของบรรยากาศและคนในบ้าน บางคนมีบ้านหลังใหญ่ แต่เต็มไปด้วยปัญหา ลูกหลานทะเลาะกัน คนในบ้านไม่พูดกัน ต่างคนต่างอยู่ บ้านเงียบเหงาไม่มีชีวิตชีวา ทำให้แม้จะอยู่ในบ้านหลังโต แต่กลับรู้สึกเหมือนอยู่เพียงลำพัง ในขณะที่บางคนอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆธรรมดา แต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ มีคนที่รักและเข้าใจ อยู่แล้วสบายใจ อบอุ่น และอยากกลับบ้านทุกวัน บ้านที่อยู่แล้วมีความสุข ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของหรูหรา หรือทำเลที่ตั้ง แต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่ได้รับเมื่ออยู่ที่นั่น บ้านที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ คือบ้านที่ทุกคนในครอบครัวรักกัน เข้าใจกัน และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าสิ่งของ หากต้องการให้บั้นปลายชีวิตมีบุญข้อนี้ ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ สร้างบ้านให้น่าอยู่ ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่รวมถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว ทำให้บ้านเป็นที่ที่ทุกคนอยากกลับมา ไม่ใช่ที่ที่ทุกคนอยากหนีไป สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ที่บ้าน ลดปัญหาความขัดแย้ง หมั่นพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช้อารมณ์ ไม่สะสมของที่ไม่จำเป็น ทำให้บ้านโล่ง โปร่งสะอาด เป็นระเบียบ ใส่ใจเรื่องพลังงานในบ้าน ไม่ปล่อยให้บ้านมืดทึบหรืออึดอัด สร้างความทรงจำดีๆภายในบ้าน ทำให้บ้านเป็นสถานที่แห่งความสุข บ้านเป็นสถานที่ที่เราต้องใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลาย ดังนั้นจึงไม่ควรเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์หรือปัญหา แต่ควรเป็นที่ที่ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ บ้านที่อยู่แล้วสบายใจ คือรางวัลของชีวิตที่เราสร้างขึ้นเองได้ ห้า มีจิตใจสงบ ไม่ทุกข์กับอดีตและอนาคต คนที่มีบุญมากในวัยชรา มักเป็นคนที่มีจิตใจสงบ ไม่ทุกข์กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความสงบทางใจไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เกิดจากการฝึกฝนและการเลือกที่จะปล่อยวาง เมื่อเรายอมรับทุกสิ่งในชีวิตตามที่มันเป็น และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสุขมากขึ้น คนที่จมอยู่ในอดีต มักจะไม่สามารถหลุดพ้นจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ผ่านมา ความเศร้า ความโกรธ หรือความเสียใจจากอดีต สามารถทำให้เรามีชีวิตที่ทุกข์ใจได้ตลอดเวลา เช่นเดียวกับคนที่วิตกกังวลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะกลัวไม่สามารถรับมือได้ หรือกลัวว่าจะเจอกับสิ่งไม่ดี ความกลัวนี้เอง ที่ทำให้ชีวิตในปัจจุบันเต็มไปด้วยความเครียดและความวิตกกังวล ในทางกลับกัน คนที่สามารถปล่อยวางจากอดีต ไม่ติดใจความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และไม่วิตกกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จะมีจิตใจที่สงบและรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตได้อย่างมีความสุขมากกว่า เพราะคนเหล่านี้รู้ดีว่า ทุกอย่างในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง และไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราควบคุมได้ ความสงบทางใจไม่ได้เกิดขึ้นจากการฝืนใจ แต่เป็นผลมาจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงที่ยังหนุ่มสาวหรือวัยกลางคน คนที่เคยทำบุญทางใจ เช่น การให้อภัยคนอื่น ไม่ถือโทษหรือจองเวร ไม่เก็บความแค้นเอาไว้ในใจ และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด มักจะมีจิตใจที่เบาสบายและเต็มไปด้วยความสุข การปล่อยวางคือการให้โอกาสตัวเองในการหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆ และหากเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ เมื่อวันหนึ่งเราก้าวเข้าสู่วัยชรา เราจะไม่ต้องทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หรือวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต เราจะสามารถมีชีวิตที่สงบ และเต็มไปด้วยความสุขมากขึ้น หากอยากจะมีจิตใจสงบ และมีบุญในเรื่องนี้ ต้องเริ่มจากการฝึกปล่อยวาง เรียนรู้การมองโลกในแง่ดีและไม่ถือโทษคนอื่นง่ายๆ การฝึกสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เช่น การเดินจงกรม การทำโยคะ หรือการทำบุญให้แก่ผู้อื่น ด้วยการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น เราจะมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และสามารถรับมือกับทุกปัญหาของชีวิตได้อย่างสงบสุข จิตใจที่สงบเป็นผลจากการฝึกฝน และจะเป็นรางวัลที่ทำให้ชีวิตในวัยชราของเรามีความสุขมากที่สุด ชีวิตบั้นปลายที่ดี ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่มาจากบุญที่สั่งสมมา เรามาสรุปกันอีกครั้ง คนแก่ที่มีบุญมาก มักมีห้าสิ่งนี้ในบั้นปลายชีวิต หนึ่ง สุขภาพดี ไม่เป็นภาระใคร สอง มีเงินใช้ ไม่ต้องขอใคร สาม มีลูกหลานที่กตัญญู สี่ มีบ้านที่อยู่แล้วสบายใจ ห้า มีจิตใจที่สงบ ไม่ทุกข์กับอดีตและอนาคต ถ้าอยากมีบุญมากในบั้นปลายชีวิตแบบนี้ ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้